เราจะเริ่มต้นด้วยประเด็นข่าวสารสาระกันเลยนะครับ เมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยฝรั่งเศสจัดการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรรอบแรกไปแล้วครับ ปรากฏว่าผลการเลือกตั้งเป็นไปตามคาดครับ ก็คือพรรค National Rally ซึ่งเป็นพรรคขวาจัดของนางมารีน เลอแปน ได้คะแนนนำมาเป็นอันดับหนึ่ง ได้ไป 35.15% ขณะที่กลุ่มพันธมิตรแนวร่วมนิยมใหม่ซึ่งเป็นพรรคการเมืองฝ่ายซ้ายมีคะแนนตามมาเป็นอันดับที่ 2 27.99% ส่วนพันธมิตรแนวร่วมสายกลางของประธานาธิบดีเอ็มมานูเอล มาครงมีคะแนนตามมาเป็นอันดับที่ 3 เลยนะครับอยู่ที่ 20.76% นี่ก็ทำให้มีการคาดการณ์กันอย่างกว้างขวางว่ามีโอกาสสูงที่ฝรั่งเศสอาจจะต้องจัดตั้งรัฐบาลขวาจัดเป็นครั้งแรกนับตั้งแต่สงครามโลกครั้งที่ 2 ซึ่งก็จะเป็นสถานการณ์ที่จะสร้างความยากลำบากให้กับประธานาธิบดีมาครงที่ยังมีวาระการดำรงตำแหน่งประธานาธิบดีเหลืออยู่อีก 3 ปีของเขาอย่างมากนะครับเพราะจะกลายเป็นว่าประธานาธิบดี กับพรรคที่ครองเสียงข้างมากในสภามาจากคนละพรรคกันทีนี้เวลาจะออกกฎหมายหรือว่าผ่านนโยบายอะไรก็จะเป็นเรื่องยากและก็กลายเป็นว่าอำนาจการตัดสินใจอยู่ที่นายกรัฐมนตรีที่จะมาจากพรรคเสียงข้างมากแทนแต่ต้องบอกแบบนี้ก่อนนะครับว่าผลการเลือกตั้งรอบแรกนี้ก็ยังไม่ใช่การชี้ขาดซะทีเดียวเพราะเป็นแบบนี้ครับระบบเลือกตั้งของฝรั่งเศสเนี่ยใช้วิธีเลือกตั้ง2รอบนะครับรอบแรกจะเป็นการเลือกตั้งที่ผู้สมัครทุกคนจากทุกพรรคการเมืองสามารถลงสมัครเพื่อให้ประชาชนออกมาใช้สิทธิ์ได้ซึ่งถ้าเขตเลือกตั้งไหนมีผู้สมัครคนใดคนหนึ่งได้คะแนนเสียงเกิน 50% ก็จะถือว่าผู้สมัครคนนั้นเป็นผู้ชนะได้เป็นสสไปเลยแต่ว่าถ้าเขตไหนผู้สมัครมีคะแนนแม้จะเป็นที่1แต่ว่าไม่เกิน 50% จะต้องมีการเลือกตั้งรอบ2ครับ และจะเป็นการเลือกตั้งที่เปิดโอกาสให้ผู้สมัครที่มีคะแนนเกิน 12.5% มีสิทธิ์ลงเลือกตั้งรอบ2ด้วยทีเนี้ยรอบ2ค่อยมาว่ากันว่าใครจะเป็นผู้ชนะได้คะแนนมากที่สุดโดยการเลือกตั้งรอบ2ของฝรั่งเศสจะมีขึ้นในวันที่7กรกฎาคมก็คือวันอาทิตย์หน้านี้นะครับซึ่งก็มีการคาดการณ์มาแล้วแหละครับว่าผลสุดท้ายที่ออกมาพรรค National Rally ของนางเลอแปนน่าจะได้ที่นั่งในสภาอยู่ที่ประมาณ 230 ถึง 280 ที่นั่งจากทั้งหมด 577 ที่นั่งทำให้พรรค National Rally อาจจะไม่ถึงขั้นครองเสียงข้างมากเด็ดขาดได้นะครับเพราะว่ายังได้ที่นั่งไม่ถึงครึ่งหรือไม่ถึง 289 ที่นั่งซึ่งก็จะเป็นอีกปัญหาที่ทำให้รัฐบาลฝรั่งเศสขาดความมั่นคงและก็ไร้เสถียรภาพทางการเมืองทำให้ทั้งนางเลอแปนแล้วก็ประธานาธิบดีมาครงตอนนี้พยายามเร่งหาพันธมิตรเพื่อรวบรวมเก้าอี้ในสภาเข้ามาให้กับฝ่ายตัวเองให้ได้มากที่สุดนะครับโดยหลังจากที่มีการเปิดเผยผลการนับคะแนนเลือกตั้งรอบแรกออกมานางเลอแปนก็ออกมากล่าวกับผู้สนับสนุน บอกเลยนะครับว่านี่ยังไม่ถือเป็นชัยชนะอะไรเลยจนกว่าจะถึงรอบ 2 ซึ่งจะเป็นตัวตัดสินชี้ขาด พร้อมกับเรียกร้องให้ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งออกมาลงคะแนนให้กับพรรค National Rally อีกครั้งหนึ่ง โดยบอกว่าเราจำเป็นต้องครองเสียงข้างมากอย่างเด็ดขาดเพื่อให้จอร์แดนบาเดล่าถูกเสนอชื่อเป็นนายกรัฐมนตรี คำถามก็คือแล้วโอกาสที่พรรค National Rally จะสามารถตั้งรัฐบาลได้สำเร็จเนี่ยตกลงแล้วจะมีมากหรือน้อยแค่ไหน เรื่องนี้ต้องบอกว่าเอาเข้าจริงถ้าดูจากผลการเลือกตั้งรอบแรก และสถานการณ์ในเวลานี้ ดูเหมือนว่าแทบจะชี้ชัดไปเลยนะครับว่าฝ่ายที่ได้เก้าอี้ ในสภามากที่สุดก็คงจะหนีไม่พ้นพรรค National Rally เนี่ยแหละครับ แต่ถึงจะครองเสียงข้างมาก ในสภา จะครองเสียงได้เกินครึ่ง หรือไม่อันนี้ก็อีกเรื่องหนึ่ง เพราะดูเหมือนตอนนี้ความเคลื่อนไหวที่เกิดขึ้นก็คือมีความพยายามที่จะคานคะแนนเสียง เพื่อขัดขวางไม่ให้พรรคขวาจัดของเลอแปงเนี่ยนะครับครองเสียงข้างมากในสภาได้ โดยหนึ่งในความเคลื่อนไหวชัดเจนเกิดขึ้นเลยนะครับ ก็คือการเปิดเผยของนายชองลุกเมลองชง ซึ่งเป็นผู้นำพรรคการเมืองพรรคฝ่ายซ้ายจัด ออกมาประกาศแล้วนะครับว่าจะถอนตัวผู้สมัครของพรรคที่ได้คะแนนเป็นอันดับ 3 ทุกเขตเลือกตั้ง แล้วประชาชนที่ต่อต้านฝ่ายขวาเนี่ยจะได้ไปลงคะแนนให้กับแนวร่วม สายกลางของนายมาครงแทน เพื่อเหตุผลเดียวเลยครับ คือสกัดไม่ให้ฝ่ายขวาได้เข้ามาอยู่ในสภาจำนวนมาก ขณะที่นายกรัฐมนตรีแกเบรียล อัตทาวซึ่งเป็นหัวหน้าพรรคเวเนซองของประธานาธิบดีมาครง ก็ออกมาประกาศเช่นเดียวกันนะครับว่าพรรคเวเนซองก็จะถอนตัวผู้สมัครที่ได้อันดับ 3 ออกมาเหมือนกัน แต่เฉพาะในเขต 2 อันดับแรก ต้องแข่งขันกันกับผู้สมัครที่มาจากพรรค National Rally โดยนายกรัฐมนตรีอัตทาวประกาศชัดเจนเลยนะครับว่าเรื่องสำคัญอันดับแรกก็คือต้องทำให้แน่ใจว่าฝ่ายขวาจัดจะไม่ได้รับเสียงข้างมากไปอย่างสมบูรณ์ครับ สถานการณ์ที่เกิดขึ้นตอนนี้ก็เลยสะท้อนภาพให้เห็นว่าดูเหมือนจะเป็นการจับมือกันไกลๆ ระหว่างพรรคฝ่ายกลาง กับพรรคฝ่ายซ้ายของฝรั่งเศส เพื่อร่วมกันขัดขวางการตั้งรัฐบาลขวาจัดนะครับ ส่วนผลลัพธ์ที่จะตามมาเนี่ยก็มีนักวิชาการให้ความเห็นว่าสุดท้ายก็คงขึ้นอยู่กับประธานาธิบดีมาครง และก็แนวร่วมของเขาว่าจะสามารถตกลงกับพรรคฝ่ายซ้าย แล้วก็พรรคที่เป็นพันธมิตรสายกลาง ให้มาอยู่เป็นพวกเดียวกันได้มากน้อยแค่ไหน นักวิชาการที่อธิบายเรื่องนี้ก็คือจอห์นฟริก เป็นผู้อำนวยการอาวุโสฝ่ายศูนย์ยุโรปของสภาแอตแลนติก บอกกับ Channel News Asia นะครับว่าหากว่าทั้งพันธมิตรของประธานาธิบดีมาครงพรรคฝ่ายซ้ายและแนวร่วมสายกลาง สามารถตกลงกันได้ และตัดสินใจถอนตัวผู้สมัคร ออกจากการเลือกตั้งรอบ 2แบบมีกลยุทธ์เนี่ยก็อาจจะพลิกผลการเลือกตั้งรอบ 2ทำให้คนพรรค National Rally ไม่ชนะก็เป็นไปได้ ซึ่งนี่จะเป็นกลยุทธ์ที่เคยถูกใช้และประสบความสำเร็จในอดีตมาแล้ว อย่างไรก็ตามฟริกแสดงความเห็นแบบนี้นะครับ ว่าครั้งนี้เนี่ยอาจจะไม่ง่ายเหมือนที่เคยเกิดขึ้นมาในครั้งก่อนๆ เนื่องจากว่าประธานาธิบดีมาครงมีคะแนนนิยมลดลงอย่างชัดเจนในช่วงนี้ ซึ่งก็อาจจะกระทบต่อการตัดสินใจของผู้มีสิทธิ์เลือกตั้ง นักวิชาการคนนี้อธิบายเพิ่มเติมนะครับว่านี่เป็นผลมาจากการที่ประธานาธิบดีมาครงทิ้งเดิมพันไว้สูงมากด้วยการยุบสภาแบบฟ้าแลบ แล้วก็เร่งให้มีการเลือกตั้งอย่างรวดเร็ว เลยทำให้เป็นผลสะท้อนด้านลบกลับมาที่ตัวเขาเอง นักวิชาการคนนี้บอกเลยนะครับว่าครั้งนี้ดูเหมือนเสียงข้างมากในสภาจะอยู่ใกล้แค่เอื้อมสำหรับฝ่ายขวาแล้ว แม้อาจจะยังไม่เห็นโอกาสที่ชัดๆอะไรขนาดนั้น แต่ก็บอกได้เลยว่าอยู่ใกล้แค่เอื้อมพวกเขาจริงๆคำถามต่อมา ก็คืออนาคตของฝรั่งเศสจะเป็นอย่างไร หากพรรคขวาจัด National Rally สามารถ มีศักยภาพทำได้เหมือนการเลือกตั้งรอบแรก และเชื่อได้ว่าจะครองเสียงข้างมากในสภาได้สำเร็จแล้วก็อาจจะจัดตั้งรัฐบาลได้คำถามก็คือถ้าพรรคฝ่ายขวาจัดตั้งรัฐบาลได้ขึ้นมาจะเป็นอย่างไร เรื่องนี้ต้องบอกว่าที่ผ่านมาก็เคยมีเหตุการณ์แบบนี้มาแล้วนะครับ ที่ประธานาธิบดีฝรั่งเศสไม่ได้มาจากพรรคเสียงข้างมาก ล่าสุดก็คือเกิดในสมัยประธานาธิบดีชาร์ลส์ชีรักที่ดำรงตำแหน่งเมื่อปี 1997 ถึง 2002 พรรคของประธานาธิบดีชาร์ลส์ชีรักเนี่ยมีเสียงในสภาน้อยกว่านายกรัฐมนตรีที่มาจากพรรคที่ครองเสียงข้างมาก สถานการณ์แบบนี้ทำให้อำนาจในการตัดสินใจเนี่ยจะตกอยู่ในมือของนายกรัฐมนตรีซึ่งเป็นฝ่ายที่ครองเสียงข้างมากนะครับ ส่วนประธานาธิบดีจะมีอำนาจตัดสินใจแค่ในด้านกลาโหมและการต่างประเทศ โดยผู้ที่คาดว่าจะเป็นนายกรัฐมนตรีหากพรรค National Rally ครองเสียงข้างมากในสภาได้ ก็คือนายจอร์แดนบาเดล่าอายุ 28 ปี จะมาทำลายสถิติเป็นนายกรัฐมนตรีที่อายุน้อยที่สุดของฝรั่งเศสนะครับ ซึ่งน้อยกว่านายกาเบรียลอัตทาลซึ่งรับตำแหน่งตอนนี้ ตอนที่มีอายุเนี่ยมีอายุ 34 ปี ทีเนี้ยหากว่าเกิดสถานการณ์ที่ประธานาธิบดี กับ นายกรัฐมนตรีมาจากคนละพรรคกันเนี่ยปัญหาหนึ่งที่ถูกมองว่าจะเกิดขึ้นตามมาก็คือจุดยืนของฝรั่งเศสต่อสงครามยูเครนครับเพราะว่าที่ผ่านมาประธานาธิบดีมาครงเป็นผู้ผลักดันให้ฝรั่งเศสให้การสนับสนุนยูเครนทั้งในด้านอาวุธและก็ เป็นการสนับสนุนโยนหินถามทางว่า จะส่งกำลังพล ไปช่วยต่อต้านการรุกรานจากรัสเซียด้วย แต่ทีเนี้ยหากมีนายกรัฐมนตรีคนใหม่ขึ้นมา และถ้านายกรัฐมนตรีคนนั้นมาจากคนละฝ่าย คนละขั้วโดยเฉพาะอย่างยิ่งมาจากพรรคการเมืองขวาจัดอย่าง National Rally จุดยืนท่าที หรือว่านโยบายการกำหนดทิศทางก็คงจะเปลี่ยนไปด้วยหรือไม่ นอกจากนี้ยังมีประเด็นในประเทศอื่นๆที่อาจจะได้รับผลกระทบหรือว่ามีผลเปลี่ยนแปลงนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแนวคิดเรื่องการปฏิรูประบบบำนาญของประธานาธิบดีมาครง นโยบายต่อสหภาพยุโรปรวมถึงเรื่องอื่นๆ ซึ่งก็ถูกมองว่าอาจจะเป็นปัญหาตามมาจนกระทบต่อเสถียรภาพทางการเมืองของฝรั่งเศสเองครับ นี่ก็เป็นประเด็นเกิดขึ้นในการเมืองของฝรั่งเศสนะครับ เป็นการเมืองที่ในตอนนี้กำลังจับตาว่าถ้าประธานาธิบดีกับนายกรัฐมนตรีมาจากคนละพรรคการเมืองกัน โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าประธานาธิบดีก็ยังเป็นตัวของประธานาธิบดีมาครงอยู่ เพราะว่าจุดยืนล่าสุดก็คือยังคงประกาศว่าจะไม่ลงจากตำแหน่งประธานาธิบดีจนกระทั่งปี 2027 ซึ่งเป็นปีที่เขาหมดวาระเนี่ยแต่ว่านายกรัฐมนตรีเนี่ยจะเป็นใครก็ต้องจับตาในการเลือกตั้งรอบที่ 2 ในวันที่ 7 กรกฎาคมนี้นะครับ จะเป็นพรรคที่มีคะแนนเป็นอันดับหนึ่งในการเลือกตั้งรอบแรก ซึ่งเป็นพรรคขวาจัด National Rally หรือเปล่า ถ้าเป็นแบบนั้น มันจะเกิดทิศทางนโยบายที่แตกต่างกันอย่างชัดเจน และผู้ที่จะคุมเกมได้คงจะหนีไม่พ้นนายกรัฐมนตรีนะครับเพราะแม้ว่าประธานาธิบดีมาครงจะมีอำนาจในการตัดสินใจด้านการต่างประเทศและงานด้านกลาโหม แต่สุดท้ายถ้าการตัดสินใจของประธานาธิบดีมาครงไม่ผ่านการเห็นชอบจากสภา ในแง่งบประมาณ หรือว่ามีเสียงคัดค้านจากสภาขึ้นมา การขับเคลื่อนนโยบายด้วยตัวของประธานาธิบดีมาครงเองก็คงจะยากลำบาก มันก็เลยนำไปสู่ข้อสรุปที่ว่าถ้าประธานาธิบดีเป็นพรรคเสียงข้างน้อย และนายกรัฐมนตรีมาจากพรรคเสียงข้างมากอำนาจที่แท้จริงจะอยู่ในมือนายกรัฐมนตรี แต่ต้องไม่ลืมนะครับ ว่าในตอนนี้ระหว่างจะถึงการเลือกตั้งรอบ2เนี่ยก็มีความพยายามของพรรคสายกลาง และพรรคฝ่ายซ้าย ที่พยายามจะจับมือกันทำอย่างไรก็ได้เพื่อเป้าหมายเดียว ลดอำนาจของฝ่ายขวา ลดที่นั่งในสภาของฝ่ายขวา และไม่ให้ฝ่ายขวา มีอำนาจไปถึงขั้นจัดตั้งรัฐบาล นี่คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นในช่วงสัปดาห์นี้นะครับ นี่คือการเมืองฝรั่งเศสที่ผมคิดว่าเวลาเรามองต้องมองลึก ไปให้มากเลยครับ เพราะว่ามีความซับซ้อนในการดูการเมืองของประเทศฝรั่งเศสอยู่ นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วก็จับตากันต่อนะครับ มาดูความเห็นนะครับ นี่คือการเลือกตั้งของฝรั่งเศสที่มีการเลือกตั้งถึง2รอบนะครับ คนที่ไม่เข้าใจก็อาจจะไม่เข้าใจนิดนึง เพราะว่าประเทศไทยเนี่ยมีการเลือกตั้งกึ่งๆเป็นรอบเดียวมากกว่านะครับ ทีเนี้ยพอเป็นการเลือกตั้ง2รอบเนี่ย การเลือกตั้งรอบที่2คนที่ได้คะแนนน้อยกว่า ก็จะมีกลยุทธ์ ทางการเมืองเพื่อพยายามจะเอาชนะ คนที่ได้คะแนนนำในรอบแรกด้วย
สำนักข่าว Today Make Tomorrow Today.